สวัสดีครับพบกับช่องเอดิเซอร์แล้วนะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งตัวแก้สมองห่างครับ นี่ครับ เบิ่งครับนี่ ก็
สมองบ่ดี
สมปูครับนี่บอกชมได้ครับนี่ นี่ครับบอกชมไรครับนี่กำลังเกิดนะครับนี่สมปูหน่อยกำลังเกิดครับนี่
แล้วก็บอกทุบติบัดนี้
แล้วก็บอกทุบครับพี่น้องบาดนี้เบิ่งอันนี้ครับบาดนี้ทุบมันถึงข้อหักไปเลยครับพี่น้องเบิ่งเลยครับ เบิ่งครับ เอาครับ
ห้องตาย
เบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ยสัวคักสัวเนี่ยเถอะแก้กันได้เอา นี่ครับ การทำงานครับ มารุบตุบตับมารุบตุบตับสินะครับนี่นี่นะครับ ยาวครับพี่น้อง
เอามันให้ ตายมันเกิดขึ้นมาเฮ็ดหยัง
ใหญ่มันเกิดตาย
นี่ครับ ลูกพี่หย่อนแสงนะครับแปลงหมดไงนะครับบัด โอ้ย
เอาอีกยัง
ทุบอย่างเดียวครับพี่น้อง ตอนกบกับกบแรงนะครับตอนกบมันตอนกบดินเป็นตุ่มนะครับเนาะ
แทนที่สิให้กูฟ้องให้กูให้มันแล้ว
พี่น้อง ตอนกบมันเป็นตุ่มนะครับเนาะดินมันแก่นนะครับเนาะ ดินมันแก่นมันก็
นี่ได้ครบเลยนะเนี่ยแถวแถวแถวนั้น
สูงกุ้งครับสูงกุ้งขึ้นอย่างครับเนาะ เบิ่งเบียดมันครับมันก็มา นี่ครับดินแก่นครับขึ้นบ่ได้ครับพี่น้อง
เนี่ยดินที่นี่
นี่ครับมันมาขึ้นขาวๆมาเลยครับจ้างมาถูกได้ครับบัดนี้ หมองฟ้ากายุบแล้วครับ แถวแถวอันดง แถววงว่าหุ่นเหรอครับ เออ เบิ่งหยังอ่ะ
มันการปลูกยาวิ
นี่ครับ
แบบใหม่
กลับมาปลูกสมปรุงครับ ปลูกสมปรุงผู้หญิงกับผู้ข้างล่างผู้ชายก็ขึ้นมาทุบนี่เนาะครับเนาะ
นวัตกรรมใหม่ในการปลูกยา
กลับมาบ่ไกลบ่ไกลแล้วครับจิตใช้ได้เกาหลีเนี่ยมันก็แล้วครับเฮียอันครับพี่น้อง
แม่งตอนผมนี่บอกจะทำอะไร
ไกลเติบแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ทุบแล้วครับเมื่อคืนนี้ไอ้ได้หม้อเหล่าเนี่ยยังมาเสาไปช่วงเนี้ยแหละครับบัดนี้ <laughs>
ไม่ออกแห้งเลย
ครับ เฮียแตกเฮียแตกนะครับพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนก็หิมะตกครับพี่น้อง บ้านเมียของหวานมาแล้วครับแต่ให้อันยังหนาวอยู่นะครับพี่น้องดิ นี่ครับ
ว่าตกเซย
ทุบมองมองมองไปเฮียครับ บักเสียดำอยู่รุ่นมวนว่าแม่นะครับเมื่อคืนแดกเราไรครับแห้งว่ามีครับยางมาท่านมูครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง นะครับพ่อเรามาแล้วครับนั่น แจ้งไว้ไว้พ่อแม่นะครับนั่นกลัวเราได้ครับพี่น้องกัน หมอนี่ครับตัวการนี่ครับนาน นี่ครับ มึงกลัว กินเหล้าปานกินน้ำครับพี่น้อง
แล้วแต่ ไอ้เหี้ย
นี่ครับ เมื่อคืนนี่หงพานบินครับสองไอ้นะครับ <laughs> หงปีหากำขึ้นบ่ได้เฮียนบ่ได้ว่าซั่นหมอว่า นี่ครับ สองอันนี้ไปนำกันนี่จิบหายมาครับพี่น้องนี่
อันนี้ อันนี้ท่านได้พานเลยเนี่ย
เส
รับเขาเครื่องนู้นเนี่ย
ให้เราขอแกล้งดินี่วะ โอ้ยบ่พันบ่
ท่านได้พาน เขาแจ้งเขาเติมมาได้
เดี๋ยวพี่น้อง ชมบรรยากาศครับที่นี่เฮียอันครับพี่น้อง ติดชายแดนเกาหลีเหนือเลยเนาะครับเนาะ ดูหน่อยนี่ก็เห็นซุ่มบ่ครับมัน ซุ่มก็
อันไปบัง
เป็นซุ่มฐานเนาะครับเนาะ ติดชายแดน เอา
ไม่ได้ชักเบ้าบ่ก่อน
กับสัมผัสกัน อย่างเราของวัยรุ่นธรรมดาครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ้ยมันนอนอยู่คือขี้กระเดียนถึงแดดเนี่ย เดี๋ยวก็ไหนเดี๋ยวก็หน้าตู้เย็นเดี๋ยวก็ห้องครัว เดี๋ยวก็ประตูทางออกเนาะมาขึ้นไปนอนน่ะ
คือมันนอนหรอกัน
โอ้นอนคือขี้กระเดียนถึงแดดเลย
เออ ครับ เรื่องราวของหมู่ขึ้นครับบ่หยอกกันไปครับบ่นั่งหัวมวนกันไปครับพี่น้อง มีคนขายแรงคือเฮาแล้วครับ
ลูกพี่เปิดแอร์ไว้จนสุดฤทธิ์เนาะ
ครับ
โอ้ยเปิดเนี่ยบ่ฮีเตอร์
มีอะไรแล้วก็บอกกันม่วนๆไปแล้วครับพี่น้อง
แล้วเจ้าของนอนทั้งเตียงบ่น่ะ มันก็สิฮ้อนเท่านั้นทุ่มหรือบ่น่ะ
นี่ครับ ไปแล้วครับมองมองมองไปครับตามภาษาแล้วครับพี่น้อง
บักนอนที่ตายอ่ะ
นี่ก็สิได้ครับถิ่นฐานมันเก่านะครับเนาะแถววงว่าพุ่นแล้วครับ มาไกลครับนั่งรถสี่ห้าชั่วโมงครับ จะถึงวันแห้งครับพี่น้อง
มันสตาร์ทรถยังวะ
ตอนไหน
เมื่อตีสอง
นี่ครับ
แม่นพะยัง เสริมจริง ลูกพี่ลูกเอ็มลูกผีบ้าเลยนั่นน่ะ
ไปต่อย
บ่ต้องเสริมน่ะ
นะครับ ยังไงนะครับนี่ บ้าไปครับเอาผมยังไงนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเอดิสายลุยเด้อครับเนาะผมยังไงนะครับพี่น้อง ฝากจบเจอเพื่อทำเองเนาะครับสวัสดีครับ